คุณอัจฉริยะนะครับ เดือด เว็บพนันเต็มโทรศัพท์ ประชาชนรับรู้แต่ตำรวจไม่รู้ เป็นไปได้ยังไง อัจฉริยะนะครับ ประกาศขีดเส้นตายนะครับ สิบ พฤศจิกายนนะครับ ต้องปิดเว็บ ถ้าไม่ปิดจะนั่งประท้วงกลางถนนหน้าสตช.เพื่อเป็นการประจานและประท้วงให้เห็นกันไปเลย การประกาศครั้งนี้ถือเป็นการกดดันหน่วยงานรัฐอย่างหนัก ให้รีบดำเนินการตามหลักฐานที่เขานำมามอบให้โดยเร็วที่สุดครับ นี่คุณอัจฉริยะนะครับ โอ้โห เมื่อวาน น่าจะ น่าจะเป็นเมื่อวานนะครับ ที่ไป ให้สัมภาษณ์นะครับ หน้า สตช.นะครับ อืม นะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงก็ลองเข้ามาคอมเมนต์นะครับ
ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมนะครับ กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ Arter News ข่าวนะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ